I will not take long.
Double D. Pimpin' is double D.
Honor transcends death.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม นะฮะกับฮีโร่เซอร์เบนนั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นะครับ กดคนเดียวหรือว่า solo rank นะฮะ เป็นเซอร์เลนกลางนั่นเอง จะเป็นทางด้านของมังกี้คิง เขามาโชว์อะไร skill หนึ่งวะเนี่ย ผัดโผนเนาะ ทีมไปทีหนึ่งก่อนแล้วกัน เจอเป็นลิงกลางอ่ะเพราะว่าต้นเกมผมน่าจะโดน combo แรงอยู่นะ ก็คงจะทีใครทีมันนะครับ เอาทุกอย่างจริงๆลิงกูเนี่ย
Onward, my trusty steed. Honor transcends death.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เรียบร้อยครับเลนบน แรงสองตัวเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยมีดอนมีอะไรเนี่ยไม่ใช่ดิมีป๊อปเป็ดมีแข้งเออ
สองดอก
เอาเรื่องจัดจัด น่าจะได้ขวดแล้วปะ supply เฉยเลย ก็คิวคืนนะครับ ผมยังไม่อยากกด skill สองทีมเขาเลยวะ
There is nothing I fear.
ขอเวลสี่ก่อนแล้วกันครับให้ skill สองมันเลเวลสองก่อนมันน่าจะได้ทีมแรงกว่านี้หน่อยไง เพราะรู้สึกว่ากดตอนนี้ไปมันมันไม่ค่อยคุ้มไง
Okay.
โอเคครับ
Not take long.
นั่นแหละ
Onward, my trusty steed.
เจ็บอยู่นะ
I go with honor. Is there a single iota of honor in you?
คุณใช้ mana หมดต้นเกมอ่ะคุณลิง
Was undeniable. There is nothing I fear.
คุณจะมาเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผากับผมไม่ได้
Bruh.
โอ้โหลุนป่องแปงอะ ลิงเสียเที่ยวปะเนี่ย เขาใช้ mana กับคลิปหมดเลยเว้ยลิงอะ ไม่เผื่อแผ่ไว้ให้ผม
I will be victorious.
I told you!
อ้าวอะไรของคุณลิง
Girls.
คุณทุบหินทำไม <laughs> เมื่อกี้เขากะจะทุบหินแล้วก็โดดมาใช้ skill สองกระโดดต่อมาแล้วก็โดดข้ามผมมาตัด rune
Honor transcends death.
แล้วไงอ่ะ
Have at you!
มะนาวไม่พอครับ ได้ทุบแค่หิน จบแล้วคุณลิง
Onward, my trusty steed.
ทีมหน้าทีครับ
There is nothing I fear.
เจ็บอยู่นะรอบหน้านี้ตายเลยนะกด double นี่แทงปุ๊บตายเลยนะ
You are nothing. Honor transcends death. There is nothing I fear. Have at you!
อะไรคุณลิง
Onward, my trusty steed. Honor transcends
คอมผมสิ เร็ว
You are nothing.
Double damage.
ไม่ไม่ผมผมผมหลอกเฉย
To victory! Honor transcends death. I will be victorious! Onward, my trusty steed. To victory! There is nothing I fear. Onward, my trusty steed.
double ครับ
There is nothing I fear.
The juice is double D's.
ผมไม่คิดว่าเลนวันนอเขาจะไม่แอบอยู่ตรงนี้ ฝั่งผมน่าจะตีสองนะฝั่งนู้นก็น่าจะตีสองเหมือนกัน
Your building is getting hit by shit.
ไอ้กากเอ้ยสองดอก
I go with honor.
เพราะเป็ดรวยจังวะ
Whoa, whoa, cool it, bro. Whoa, whoa, cool it, bro. You are nothing. Honor transcends death. You'll wish you never came here.
ทีแรกผมว่าจะขึ้น Stim Boots เว้ย เอาจริงๆนะว่าจะเล่น Stim Boots นะครับ
There is nothing I fear. To victory!
ได้ได้ได้ Double tap
กดมาแล้วกัน
Onwards, my trusty
ลิงเลือดเยอะกว่าผมว่ะ
I go with honor. Honor transcends death. You are nothing. There is nothing I fear.
นายมาทำไมนี่
Onwards, my trusty steed.
มาแก๊งไง แก๊งที่อะไรมึงเล่น carry ไหวปะเนี่ยเฮ้ยมึงต้องหยุดเลนตัวเองดิโอ้
To victory! I go with honor.
Have at you! Onward, my trusty steed. See you later. Honor transcends death. I will not take long. I go with honor.
Yo, your building is getting hit by shit.
ชิบหายแล้ว
I will not take long.
Invisibility.
ดอนอะไรๆได้ปะ
Onward, my trusty steed.
I told you! Double tap.
I go with honor.
อย่าดูให้
Honor transcends death. I will be victorious.
ไม่มีมานา
Steed.
ถามจริง
I go with honor. To victory! Onward, my trusty steed. <laughs> You are nothing. I go with honor.
Say my name.
ไปแล้วกัน
I will not take long.
ตั้งแต่เราระยะรัศมีมันยังแคบอยู่นะครับ ต้องให้เร็ว อ่า เร็วอะไร ให้มันเลเวลสองกับสามนะครับ มันจะกว้างมาก แล้วทำให้ติด slow แบบ เยอะกว่านี้
Nothing I fear.
ก็คือยิ่งมันรัศมีกว้างโอกาสติด slow มันก็เพิ่มขึ้นไง คือมันติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกเลเวลนั่นแหละ แต่ว่ามันแคบอะเออ มันเดินหลบง่ายอยู่ไง ต้องเป็นเลเวลสองไม่ก็สามมันติดเซอร์อารมณ์เหมือนแซนนั่นแหละครับ ลงได้ทุกที่อะแต่ต้องโดนนะ
Whoa, whoa, cool it, bro.
ผมปล่อย mage ยืนกลางแล้วกัน ผม gank แล้ว
Bro. I go
ศัตรูหายไป
Victory!
The Legion have destroyed a hell more money, more problems.
I will not take long. I go with
ผมขึ้นเป็น Thunder Call นะครับ
I will be victorious. There is nothing I fear.
Haste.
I go with honor.
อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งพุ่งแทงนะครับจะทำให้ติด stun นะ skill สองมันเป็น skill ทิ่มนะครับ ต้องกดเพื่อใช้นะครับ แต่ถ้าเราตีจนครบสาม stack ก็คือมันจะทิ่มแรงแล้วก็เพิ่มระยะในการโจมตีนะครับ เวลาเรากดอ่ะ มันจะเพิ่มมาอีกร้อยห้าสิบแรงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับ
I go with honor.
คอมคลิปไปแล้วมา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 
เออไม่ซื้อรองเท้าก็ไม่ไม่ได้ซื้อรองเท้าเลย
Victory! Honor transcends death. There is
มาขึ้นไปแล้ว
ไอ้เหี้ยผิว
โชคดี mage
I go with honor.
เว้ยเด็ดไม่
ไม่มีใครไหวกับล่าง
Your building is getting hit by shit.
Onwards, my trusty steed.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Is there a single iota of honor in you?
Backhand mother.
Yes, a good fight, but my victory.
ผมกลับบ้านแล้วกัน
Undeniable.
ผมว่าจะเล่นเป็น Thunder Call เกนจูโร่นะครับ แล้วก็น่าจะ บี เค บี คอนตันอะมันจะเล่นประมาณนั้นแหละ โซ่ออกกระทาฟ้าได้นะครับ มันจะเพิ่มระยะการโจมตีของเรานะ แล้วก็ skill สองมันจะลด cooldown เหลือแค่ห้าวินะครับ
There is nothing I fear.
ศัตรูหายไป
Helping is easy.
Onwards, my trusty steed. There is nothing I fear. Honor transcends death.
บิงไป Mana Leak อะ
Onwards, my trusty steed.
Ragnarok is here.
หวังกับอะไรกับ mage ได้วะเนี่ย <laughs> อืม แข็งเหรอ ผมไม่นี่แล้วกัน ผมไม่ ulti นะ เดี๋ยวเอา ulti ไว้เติมเพื่อน เดินไป stun นี่แหละ
There is nothing I fear.
ไม่ได้
Onwards, my trusty steed. There is nothing I fear.
Invisibility.
Honor transcends death.
ผมไม่ได้เน้น skill หนึ่งมากครับ เน้นเป็นสาม
There is nothing I fear. Honor transcends death. I will not take long.
ผมคิดว่าลิงมานะ
I go with honor.
ผมรอ ulti ไปช่วยบนแล้วกัน เลวานอร์เกาะสะท้อนเหรอ ดอน double rune เนี่ย แยกล่างไม่พอ wind walk อีกอะ
Double D's.
จบตานี้ขึ้นโกหนึ่งแล้วครับ ไม่ไหวกับไอดีนี้แล้ว
The Legion
จะเปลี่ยนตัว เล่นแล้วฮีโร่มันน้อยอวตารก็ไม่ค่อยจะมี
destroyed a Hellborn tower.
ผมขึ้น walk ดี กว่า
There is nothing I fear.
เอาไว้ตุ๋ย ตุ๋ยตูด
Onwards, my trusty steed.
There is nothing I fear. I go with honor. You wish
ทันไหมเนาะน่าจะทันแหละวะ
Honor transcends death.
สลัดเรื่อยๆสลัดเรื่อยๆ
Onward, my trusty steed.
The juice is loose.
There is nothing I fear. I go with honor.
ซูมานะซูมานะใครซูมานะ
They got your girls. What's my name? Double D's.
I will not take long. You are nothing.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มานาไม่พอนี่วะได้แค่เสียบ
I go with honor.
ได้แค่ skill เดียวอะต้องเลือกเอาอะ
Onward, my trusty steed. There is nothing I fear.
Yo, your building is getting hit by shit. Say my name.
ทิปหมดอะจังหวะนี้ทิปหมดเลย
There is nothing I fear. I go with honor.
ไอ้เคเคสามนี่มันกู Diamond แล้ววะผมจะพูดไหลผมโอ้มัน rank Diamond สามเออ เรียบร้อย
Nothing I fear.
มีซับเคียงบ่าเคียงไหลด้วยอะเดีย
Will be victorious.
เมียได้ฟาร์มแล้ววะ <laughs> ผมนี่กดเลนกลางเขายับเลยลิงไปไหนวะเนี่ย
Honor
มวยผิดรุ่นก็อย่างนี้แหละ
Have at you.
คอมโบคลิปเล่นหมดอะ
I will be victorious. I go with honor.
Invisibility.
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะ
Transcends death. Onward, my trusty steed. You are nothing.
More money, more problems. What you gonna do about it?
There is nothing I fear. Whoa, whoa, cool it, bro.
อยากได้ป๊อปเป็ดอะ <laughs> แต่เขามีวินวอล์กอะครับ
I will not take long. Onwards, my trusty steed.
เมดฟูรี่ปะขวานตีกระจายแล้ว
Nothing I fear.
ไม่ใช่ช้านะเกมมันเหมือนเร็วเฉย
Honor transcends death. There is nothing I fear. I will be victorious. Onwards, my trusty Steed. I go with honor. Onwards, my trusty steed.
พี่เดินเหยียบบอลมันนะพี่
กูให้สองเลยบอกมันชักบอกมันไปดิพวกกูให้สองเลยไหวกับกูปะ
One bad mother. What you gonna do about it? Haste. Pimpin' is easy.
Boom goes the dynamite. Gets the double.
จี จี ครับ
Onwards, my trusty steed. There is nothing I fear. Whoa, whoa, cool it, bro. Have at you.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Whoa, whoa, cool it, bro.
Three kills already?
ผมนึกว่าผมกด skill สองแล้วนะ ไม่ได้กดเห รอ
They got your girl. Don't hate the player, hate the game.
ลิงมา ลิงไปบนวะ ลิง พี เค แล้ว
I go with honor. I will not take long.
ผมฟาร์มก่อนครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
I will not take long. Onwards, my trusty steed. I will not take long.
เหมือนจะรวยนะ แต่ไม่ได้รวยเลยนะ เอาจริงๆ ของอาจจะน้อยกว่า mage เลยซ้ำเนี่ย
There is nothing I fear.
มันได้ kill เยอะเฉยๆ
Onwards, my trusty steed. Whoa, whoa, cool it, bro. Honor transcends death.
เหมือนมีคนมาตัด rune ผมไปว่ะ
Yo, your building is getting hit by shit.
Onwards, my trusty steed.
น่าจะเป็นลิงอะ
I will not take long.
ที่แรกผมคิดว่าลิงออก walk มาไม่ใช่ พี เค นี่ว่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
I will not take long. There is nothing I fear. Onwards, my trusty steed.
Yo, your building is getting hit by shit. Been destroyed.
I will not take long. I go with honor.
โทษโทษโทษผมผมโทษขอโทษขอโทษ
Honor
ลืมลืมไปนายนายจะมาข้ามลืมลืม
Onwards, my trusty steed. Honor transcends death.
I like it when they call me Big Papa.
มันมีเทคนิคในการกระโดดอยู่นะครับ ถ้าไม่อยากให้ได้ยินเสียงก็กระโดดมุม fog อะมืดๆอะ ข้างๆป่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ได้หมดเลยครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มีใครมาปะวะ
I will not take long.
หนีขึ้นไปบนหมดมั่ง
Onwards, my trusty steed. There is nothing I fear.
Damage ล้นหลา
Bullet Pro!
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ ผิดพลาดยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับเกมนี้ขอบคุณมากครับ บายครับผม